ราศีสิงห์เกณฑ์ดวงชะตาของท่านเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านต้องยอมรับกันเลยว่า ในดวงชะตาของท่านนั้นมีความพิเศษซ่อนอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น แต่ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้น ถือว่าท่านจะพบเจอเรื่องราวที่ดี ท่านจะพบเจอสิ่งที่เข้ามาทำให้ท่านนั้นอิ่มอกอิ่มใจ ในช่วงถัดจากนี้ไป เกณฑ์ดวงชะตาของท่านได้แรงอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ซึ่งมีการโคจรเคลื่อนย้ายภายในเดือนมีนาคม และในช่วงเดือนเมษายนที่ใกล้เข้ามาทุกทีนั้น ก็จะมีดาวใหญ่ที่ถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากในทางโหราศาสตร์ นั่นก็คือดาวพฤหัส จะมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายตำแหน่ง นั่นเท่ากับว่าจะส่งผลถึงดวงชะตาของบรรดา 12 ราศี รวมถึงดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ด้วยเช่นกัน แต่ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไป ถือว่ามีการตอบรับในทิศทางที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆฟื้น หลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น ดวงชะตาของท่านไม่ย่ำอยู่กับที่อย่างแน่นอน และในช่วงถัดจากนี้ไป เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น จะพบเจอกับเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวด้วยกันที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ก็มีทั้งเรื่องที่ทำให้ท่านอิ่มอกอิ่มใจ และก็มีบางเรื่องราวด้วยกันที่ท่านนั้นต้องคิดต้องหาวิธีแก้ไข แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่ท่านจะต้องพบเจอนั้น เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายดาย ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกอกตกใจอะไรมาก ซึ่งทุกอย่างในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะออกมาในทิศทางที่ดี สำหรับดวงชะตาของคนเรานั้นก็มีดวงชะตาที่ขึ้น และก็มีดวงชะตาที่ตกเช่นกัน ในเมื่อดวงชะตาของเราขึ้น เราก็ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท หลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้ความรอบคอบใช้สติให้มากเป็นพิเศษ แต่ถึงเวลาที่ดวงเราตก หรืออยู่ในช่วงที่อะไรอะไรไม่เป็นใจนั้น ก็ขอให้เรามีสติมีความคิด และใช้เหตุผลให้มากเป็นพิเศษ เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างเราสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน และสำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้น ในช่วงถัดจากนี้ไป ทั้งเรื่องราวที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านนั้นก็มีหลากหลายเรื่องราว แต่จะมี3เรื่องราวในช่วงนี้ที่ถือว่าเด่นอย่างมาก 3เรื่องราวที่จะทำให้ท่านอิ่มอกอิ่มใจ 3เรื่องราวนั้นจะเรียกเงินเรียกทองให้กับท่าน เรื่องที่1การเงิน ต้องบอกว่าการเงินของชาวราศีสิงห์ไม่ธรรมดา ท่านจะมีความแตกต่างจากการเงินในช่วงที่ผ่านมา หากในช่วงที่ผ่านมานั้น การเงินของท่านติดขัด ทำอะไรก็ไม่สะดวกไม่ถนัด ติดซ้ายติดขวา ในช่วงถัดจากนี้ไป ทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่น ทุกอย่างจะราบรื่นส่วนหนึ่งก็เกิดจากตัวท่าน หรือแม้แต่อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากบริวารคนรอบข้าง เพื่อนฝูงจะช่วยเหลือจะคอยอุปถัมภ์ ทำให้การเงินการทองของท่านในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะคล่องมือ หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านคิด หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านทำหากเป็นเมื่อก่อนในครั้งอดีต อาจจะติดปัญหาต่างๆนานาทำอะไรไม่สะดวกคนนั้นก็ห้ามคนนี้ก็ไม่โอเค แต่ในช่วงถัดจากนี้ไป ความคิดของท่านจะเป็นใหญ่ ท่านคิดอยากจะทำท่านก็จะได้ทำ ท่านคิดอยากจะลงมือทำท่านก็จะสามารถพบเจอกับโอกาสที่ทำให้ท่านนั้นได้ลงมือทำได้ทำในสิ่งที่ท่านตั้งใจและเกณฑ์ของผลลัพธ์ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเงินแหล่งทองที่จะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้การเงินของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีสิงห์ท่านมีเกณฑ์ที่จะเอาเงินร้อยไปแลกเป็นเงินหมื่นเงินแสนก็เรียกได้ว่าความสามารถของท่านในช่วงนี้จะทำให้เงินงอกเงยเป็นอย่างดีนอกจากการเงินที่ท่านจะได้จากการที่ท่านทำงานต่างๆแล้วท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองจากโชคลาภมากหรือน้อยนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภเช่นกัน สำหรับเรื่องที่สองที่ถือว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นและถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคลกับชาวราศีสิงห์นั่นก็คือ ด้านสุขภาพ ชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะมีอาการเจ็บหัวปวดท้องปวดแข้งปวดขาเป็นให้หาย รักษามาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นหรือรักษาหายแล้วก็กลับมาเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกไม่หายขาดต่อจากนี้ไปท่านจะพบกับการรักษาที่ถูกกับตัวท่าน อาการเหล่านั้นจะทุเลาลงหรือในบางท่านมีเกณฑ์ที่จะหายขาดมีโอกาสจะกลับมายืนกลับมาเดินกลับมาออกกำลังกายได้อีกครั้งก็เรียกได้ว่าปัญหาสุขภาพของท่านอะไรที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่อะไรที่ไม่หายขาดต่อจากนี้จะพบเจอทางออก ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะหายขาดได้เช่นกัน และสำหรับด้านสุขภาพอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็คือ ในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตสภาพแวดล้อมดีๆที่ท่านพบเจอนั่นเท่ากับว่าท่านจะจิตใจเบิกบานรู้สึกสดชื่นแจ่มใสในทุกวันไม่มีอะไรมารบกวนสุขภาพจิตใจของท่านทำให้ท่านนั้นอยู่ดีกินดีมีความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ลูกหลานรักใคร่กลมเกลียวก็เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างที่จะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เรื่องที่3ที่ถือว่าโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านมีณดีเมตตามหานิยม คำว่าณดีเมตตามหานิยมนี้หมายถึง การที่ใครๆก็ให้ความเคารพการที่ใครๆก็รักใคร่ชาวราศีสิงห์ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูมีคนให้ความเคารพนับถือและในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะเป็นจุดศูนย์กลางในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเพื่อนฝูงทุกคนในตอนนี้ต่างให้ความสำคัญกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมาก ก็ถือว่าทำอะไรก็จะต้องมีชื่อของชาวราศีสิงห์เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีสิงห์จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีและตัวของชาวราศีสิงห์เองหากมีการจำเป็นต้องติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆกับแผนกต่างๆหรือแม้แต่ติดต่อลูกค้าการทำธุรกรรมต่างๆในช่วงถัดจากนี้ไปคำว่าเมตตามหานิยมนี้ก็เกี่ยวถึงคำพูดคำจาจะทำให้พูดจาประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าในช่วงต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์ที่การต่อรองต่างๆชาวราศีสิงห์จะเป็นผู้ชนะจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบใคร และชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีคนให้ความสนับสนุนมีคนให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะไปแห่งหนใด ก็เป็นที่รักใคร่ของกลุ่มเพื่อนฝูงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานน้องที่ทำงานหรือแม้แต่คนรักสมาชิกคนในครอบครัวต่างก็ให้ความสำคัญเห็นอกเห็นใจชาวราศีสิงห์ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นมีณดีพูดจาอะไรก็สามารถเรียกเงินเรียกทองพูดจาเรียกโอกาสให้เปิดรับตัวเองได้ ก็ถือว่าในช่วงนี้คำพูดคำจาของชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดีอย่างมาก และชาวราศีสิงห์ก็ไม่ควรที่จะด่าไม่ควรที่จะแช่งใครเพราะว่าคำพูดคำจาของชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าเป็นคำพูดคำจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ควรที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่นใคร ซึ่งทั้ง3เรื่องราวที่กล่าวมานั้นก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์มากที่สุด ก็ถือว่าทั้ง3เรื่องนี้เป็น3เรื่องที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นอิ่มอกอิ่มใจเป็น3เรื่องที่เป็นมงคลที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ถือว่าจะมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นทั้งหมดก็เป็นดุลยพินิจ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับคลิปนี้หากคุณผู้ฟังฟังแล้วคลิปนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับท่านได้คลิปนี้สามารถประยุกต์นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ก็ช่วยแชร์ให้คนที่ท่านหวังดีรับฟังข่าวสารดีๆและหากว่าท่านถูกใจคลิปนี้ก็ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์และกด Subscribe ซึ่งการกด Subscribe นั้นทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้รับชมรับฟังได้ในทันที ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ